ที่มาของ D สอง มาจากไหนรู้ไหม อันนี้ผมมั่วสนิทเอาเลยนะมาจาก ดี พี เอ็กซ์ เพราะ ดี พี เอ็กซ์ รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าแรกๆแล้วที่มันเอา D สอง กลับมาทำอ่ะที่ผมพูดว่า D สอง เอากลับมาทำอ่ะหมายถึงไม่ใช่ว่ามันเคย มันไม่เคยเอาทำมาก่อนในลักษณะที่เป็นมีดไง D สอง D สอง มันคือ SKD สิบเอ็ด ฮะ มันเข้ามาในเมืองไทยตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเอ่อ สมัยผมทำโมนอ่ะสมัยผมเรียนเรียนช่างโมนอ่ะเออมันมีมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วอ่ะเราไม่เรียกมันว่า D สอง เราเรียกมันว่า SKD สิบเอ็ด เวลาไปเบิกที่ช็อป วิชาเนี้ยอ๋อ SKD สิบเอ็ด อ่ะแล้วแล้วเด็กที่ช็อปก็บอกว่านั่นน่ะมึงเห็นเหล็กก้อนนั้นไหมเขียน SKD สิบเอ็ด อ่ะเนี่ยใบแล้วมึงไปตัดเอาเครื่องตัดอยู่ตรงนั้นเนี่ย ที เอ แม่งไอ้เหี้ยให้กูไปตัดเหล็กกูตัดซะกูใช้เป็นทุกเครื่องเลยนะในช็อปนั้นน่ะมึงใช้อะไรมาเลย <laughs> จนอาจารย์กูมาแล้วเอ้าเดี๋ยวมาทำอะไรอ๋อมาตัดเหล็กครับทำไมตัดเยอะจังเลยอ่ะผมอยากลองเครื่องนั้นบ้างอยากลองเครื่องนี้บ้างไอ้เหี้ยกูเล่นหมดเลย SKD สิบเอ็ด ของญี่ปุ่นหรือเยอรมันครับกู SKD สิบเอ็ด มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ D สอง อ่ะบางคนก็เคลมว่าเป็นของอเมริกาบางคนก็เคลมว่าเป็นเยอรมันก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน D สอง อ่ะมันเกิดมาในยุคสงครามโลก ประเทศไหนแม่งก็มีทั้งนั้นแล้ววะ แล้วตอนสงครามโลกจบแล้วไม่ค่อยมาแบ่งมาแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกเรียกกันมาเป็น เจ ไอ เอส อะไรก็มีนะมีมีแยกออกไปอีกแต่เอางี้แล้วกันเอาที่เมืองไทยนี่แหละ ดี เอ็กซ์ ใช้ D สอง เลยตัวนะครับแต่ราคาโหดเอาอย่างนี้แหละมันคือ SKD สิบเอ็ด ถ้าเราไปคุยกันเดินเข้าไปลงเหล็กเลยเฮีย SKD สิบเอ็ด ถ้า D สอง เฮียงงอะไรวะ อะไรวะ SKD สิบเอ็ด นะเอาเส้นไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะเพลากลมแต่ปัจจุบันเขามาทำมีดกันเยอะก็มีลักษณะเป็นตัดแผ่นเป็นแบนก็มีคือเขาขายเป็นชุด kit ที่คุณเอาไปทำมีดไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอสุดท้ายก็เป็น K หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาเริ่มเคลมแล้วคือแต่ก่อนนะมันมีทั่วไปใครๆก็เคลมปัจจุบันเริ่มเริ่มมาทำ D สอง ก็เริ่มหยิบมาแล้วว่าเฮ้ย D สอง นะเฮ้ย K หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะลงจากออสเตรียนะสเปคเทียบกัน ประมาณนั้นแหละครับดูแค่ตัวเลขพอคุณอย่าไปซีเรียสนะฮะแล้วมันจะมีแบบบางคนเถียงกันอ่ะช่างมันเถอะช่างมันเถอะช่างมันเถียงกันอ่ะเหมือนเหมือนหมูกระทะบ้านเราอ่ะเฮ้ยหมูกระทะมันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์นะมันเป็นหมูย่างเกาหลีเอาของเขามาช่างมันเถอะ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ใช่ของไทยนะช่างมันเถอะช่างมัน ช่างมัน จะของอะไรช่างมัน กินไหมเตี๋ยวเนื้อ พรุ่งนี้ไปหาก๋วยเตี๋ยวแดงมา ช่างมันจะเป็นของอะไรช่างมันช่างมันวัฒนธรรมมันมันพันกลืนเกี่ยวกันมาแบบเนี้ยบางทีมันก็แยกแบบ exactly ไม่ออกเลยนะ นึกนึกภาพออกไหมครับมันก็แยก exactly แต่แต่ถ้าทัวร์ตัวที่เขามาเคลมแล้วปัจจุบันเขาพยายามจะแยกแบบ exactly ละอะไรที่มันเกิดจากอดีตปัจจุบันเขามาแยกให้แล้วอย่างที่ผมบอกอ่ะ D สอง อเมริกาเว้ยอ่า K หนึ่งหนึ่งศูนย์ ออสเตรีย